แต่ว่าบางต้นก็ยังยังอยู่คือเก่า ดอกเพิ่นโลนเต็ม พี่น้อง สงสัยสิหมดลูกแล้ว โลน แต่ว่าบางต้นก็ยังยังอยู่คือเก่า ดอกเพิ่นโลนเต็ม นี่พี่น้อง ยายหนูให้เบิ่งบักกวกพี่น้องเอ้ย เบิ่งยายหนูมาสับหน่อไม้เต็มกะต่า โอ้ เต็มถุงพายพี่น้อง เบิ่ง น้ำลายไหล <laughs> หิวข้าว น้ำก็หมดกินพี่น้อง น้ำหมดกิน เต็มดิน บักกวากพี่น้อง บักกวาก กวาก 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 บักกวาก บักกวาก บักโมงพี่น้อง ปลูกกระโดน หลงทางบ่เย็น หลงทางเสียเวลานะคะ เอ้ย พุ้นเบิ่งเป็นเถาไว้นี่ พุ้นหมากกระโดน หมากกระโดน บักกระโดนโคกเพิ่นเอิ้นพุ้น พี่น้อง เถาวัลย์ เครือพี่พวนจังหน่อย น้ำลายไหล <laughs> หิวข้าว น้ำก็หมดกินพี่น้อง น้ำหมดกิน ที่ป่าดงเซเนาะ พี่น้อง บักหยังเนี่ยเขาเอิ้น บักกวก เบิ่งนี่พี่น้อง เต็มดินพี่น้องพุ้น ของขี้ไม้ล่ม ข้าตั้งแต่ถ่ายโทรศัพท์ ตีอยู่บ่อึดพี่น้อง ยายหนู พอแล้ว เอาหน่อไม้เต็มถุงแล้ว ยายหนูจะกลับบ้านก่อนนะคะ ยายหนูขี่เรือมา จักหน่อย น้องเอ้ย กะต่า เต็มถุงพาย เหลือกะต่า เนาะ กะต่า เต็มถุงพาย เหลือกะต่า เนาะ พี่น้อง สงสัยสิหมดลูกแล้ว โลน แต่ว่าบางต้นก็ยังยังอยู่คือเก่า ดอกเพิ่นโลนเต็ม ที่ป่าดงเซเนาะ เนาะ กกติ้วนี่ติ้วใหญ่มากเลย กกติ้วใหญ่ อุดมสมบูรณ์หลายปีแล้ว มันก็อุดมสมบูรณ์พี่น้อง นี่พี่น้อง ยายหนูให้เบิ่งบักกวกพี่น้องเอ้ย เบิ่งยายหนูมาสับหน่อไม้เต็มกะต่า โอ้ เต็มถุงพายพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง สงสัยสิหมดลูกแล้ว โลน แต่ว่าบางต้นก็ยังยังอยู่คือเก่า ดอกเพิ่นโลนเต็ม พุ้น ไปแล้วเด้อ ไอ้เงาะ ไอ้ยายหนูไปแล้ว รีบลีรีบลีพุ้น แค่นี้เด้อจ้า นี่พี่น้อง ยายหนูให้เบิ่งบักกวากพี่น้องเอ้ย เบิ่งยายหนูมาสับหน่อไม้เต็มกะตา โอ้ เต็มถุงพายพี่น้อง เบิ่ง กกบก กกติ้วใหญ่มาก กกติ้วพี่น้อง ส่วนเครือยาง ลูกยางก็สิ พี่ มันโลนหมดแล้ว ไอ้นี่ พุ้นหมากกระโดน หมากกระโดน บักกระโดนโคก เพิ่นเอิ้นพุ้น พ่อบ้านจะเอาเสียมปาดเบิ่ง พี่น้อง เถาวัลย์ เครือพิพวนจังหน่อย ดีอยู่ บ่อึดพี่น้อง ยายหนู พอแล้ว เอาหน่อไม้เต็มถุงแล้ว ยายหนูจะกลับบ้านก่อนนะคะ ยายหนูขี่เรือมา กินบักม่วงแทนพี่น้อง เฮ้ย เป็นตาแซ่บแท้ น้ำลายข่อยไหล <laughs> เห็นพี่น้อง หน่อไม้ก็ได้หลายหลาย เต็มถุงพาย พี้กะตาพี่น้อง คูรูอยู่พี่น้อง มันกระโดนโคกเด้อ ยายหนูสิพาไปเบิ่ง ต้นกระโดนต้นใหญ่มาก นี่ลูกเพิ่น กกบก กกติ้วใหญ่มาก กกติ้วพี่น้อง เต็มดิน บักกวากพี่น้อง บักกวาก กวาก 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 บักกวาก บักกวาก บักโมงพี่น้อง โอ้ย เจ้า เถาวัลย์สวยงามบ่พี่น้อง เถาวัลย์สวยงาม เบิ่งเด้อ เขาก็เอิ้นเขียบ เขียบบักพิพวนพี่น้องพุ้น ดีอยู่ บ่อึดพี่น้อง ยายหนู พอแล้ว เอาหน่อไม้เต็มถุงแล้ว ยายหนูจะกลับบ้านก่อนนะคะ ยายหนูขี่เรือมา ที่ป่าดงเซเนาะ พี่น้อง นี่พี่น้อง ยายหนูให้เบิ่งบักกวากพี่น้องเอ้ย เบิ่งยายหนูมาสับหน่อไม้เต็มกะตา โอ้ เต็มถุงพายพี่น้อง เบิ่ง กินบักม่วงแทนพี่น้อง เฮ้ย เป็นตาแซ่บแท้ น้ำลายข่อยไหล <laughs> เห็นพี่น้อง หน่อไม้ก็ได้หลายหลาย เต็มถุงพาย พี้กะตาพี่น้อง เบิ่ง เขาเอิ้นหน่ออีหยังอันนั้น เคียเคียง บ้านยายหนูเอิ้นพุ้น กูโดกิน ของขี้ไม้ลม ข้าตั้งแต่ถ่ายโทรศัพท์ จักหน่อย น้องเอ้ย บักโมง ลูกแดงๆ หิวน้ำ หิวน้ำ ยายหนูก็กิน มันก็หวานอยู่เด้ ฮะ ปาดให้พี่น้องเบิ่งแหน่พ่อมึง ปาดให้พี่น้องเบิ่งแหน่ เต็มดิน บักกวากพี่น้อง บักกวาก กวาก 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 บักกวาก บักกวาก บักโมงพี่น้อง ปลูกกระโดน หลงทางบ่เย็น หลงทางเสียเวลานะคะ เอ้ย คนเบิ่งเป็นเถา น้ำลายไหล <laughs> หิวข้าว น้ำก็หมดกินพี่น้อง น้ำหมดกิน วันดง เป็นดงที่อุดมสมบูรณ์มาก จักหน่อยก็สิมากินไอ้พีพวนพี่น้อง บักโมง ลูกแดงๆ หิวน้ำ หิวน้ำ ยายหนูก็กิน พี่น้อง เถาวัลย์ เครือพีพวนจักหน่อย พี่น้อง เถาวัลย์ เครือพีพวนจักหน่อย บักหยังเนี่ยเขาเอิ้น บักกวาก เบิ่งนี่พี่น้อง เต็มดินพี่น้องพุ้น กินบักม่วงแทนพี่น้อง เว้ย เป็นตาแซ่บแท้ น้ำลายข่อยไหล <laughs> เห็นพี่น้อง หน่อไม้ก็ได้หลายหลาย เต็มถุงพาย พี้กะต่าพี่น้อง กินบักม่วงแทนพี่น้อง เว้ย เป็นตาแซ่บแท้ น้ำลายข่อยไหล <laughs> เห็นพี่น้อง หน่อไม้ก็ได้หลายหลาย เต็มถุงพาย พี้กะต่าพี่น้อง เบิ่ง เขาเอิ้นหน่ออีหยังอันนั้น เคียเคียง บ้านยายหนูเอิ้นพุ้น กูดูกินกะต่า เต็มถุงพาย เหลือกะต่าเนาะ บักโมง ลูกแดงๆ หิวน้ำ หิวน้ำ ยายหนูก็กิน น้ำลายไหล <laughs> หิวข้าว น้ำก็หมดกินพี่น้อง น้ำหมดกิน เบิ่ง เขาเอิ้นหน่ออีหยังอันนั้น เคียเคียง บ้านยายหนูเอิ้นพุ้น กูดูกิน ของขี้ไม้ล่ม ข้าตั้งแต่ถ่ายโทรศัพท์ พุ้น ไปแล้วเด้อ ไอ้เงาะ ไอ้ยายหนูไปแล้ว รีบรี รีบรีพุ้น แค่นี้เด้อจ้า นี่พี่น้อง ยายหนูให้เบิ่งบักกวากพี่น้องเอ้ย เบิ่งยายหนูมาสับหน่อไม้เต็มกะต่า โอ้ เต็มถุงพายพี่น้อง เบิ่งกะต่า เฮ้ เต็มถุงพาย เหลือกะต่าเนาะ
โอ้
กินให้เพิ่นเบิ่งแหน่ เต็มดิน บักกวากพี่น้อง บักกวาก กวาก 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 บักกวาก บักกวาก บักโมงพี่น้อง น้ำลายไหล <laughs> หิวข้าว น้ำก็หมดกินพี่น้อง น้ำหมดกินพี่น้อง สงสัยสิหมดลูกแล้ว โลน แต่ว่าบางต้นก็ยังยังอยู่คือเก่า ดอกเพิ่นโลนเต็ม บักโมง ลูกแดงๆ หิวน้ำ หิวน้ำ ยายหนูก็กิน นี่พี่น้อง ยายหนูให้เบิ่งบักกวากพี่น้องเอ้ย เบิ่งยายหนูมาสับหน่อไม้เต็มกะต่า โอ้ เต็มถุงพายพี่น้อง เบิ่ง